สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพุธที่ 27 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 3 EP นะครับ EP 1 2 คู่ศึกคาราบาวครับ EP 2 2 คู่ศึกกัลโช่ แล้วก็ EP 3 2 คู่ศึกลาลิก้า และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 ศึกลาลิก้า 2 คู่ เรอัลมาดริดกับลาสพัลมัส แล้วก็บียาเรอัลกับคิโรนา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกครับเรอัลมาดริดกับลาสพัลมัส แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรง เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่2ลูก ราคาไหลต่อนะครับจากลูกครึ่งควบ2เป็น2ลูก เรอัลมาดริดปัจจุบันอยู่อันดับที่3ของตารางครับ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด6เกมลีก ปรากฏว่าชนะ5 แพ้1ก็ มีทั้งหมด15คะแนนเป็นทีมอันดับที่3สะดุดพลาดนะในเกมล่าสุดนะออกไปแพ้แอตมาดริด นะพลาดแพ้ปุ๊บหลุดมาอยู่อันดับที่3เลยครับสำหรับเรอัล วันนี้กลับมาลงเล่นในบ้าน ก็คงต้องพยายามเรียกความมั่นใจ ในขณะที่ลาสพัลมัสครับอยู่อันดับที่15ของตาราง เป็นทีมกลุ่ม เกือบจะท้ายตารางนะ ผลงาน6เกมลีกที่ผ่านมาชนะ1เสมอ2แพ้3ก็ถือว่าพอได้นะพอได้อยู่มีอยู่8คะแนน นะสำหรับลาสพัลมัส นี่คือสถานการณ์ในลีกของทั้งคู่ อย่างไรก็ตาม2พูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย ในส่วนของราคาพู เลือกอยู่กับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดปรับราคาลดลงครบถ้วนนะ5รายครบถ้วนเลย ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วนช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน พูเลือกเรอัลมาดริด แฮนดิแคปราคาเอาแพงสุดมาเลยหลายต่อ2ลูก ปรากฏว่าในราคา2ลูกในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ4จาก5รายปรับราคาลดลงในช่องนี้ และช่องทีมเยือนบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน เพราะฉะนั้น2พูดูแฮนดิแคปแล้วเจ้ายังคงไว้ใจเรอัลมาดริดกับราคาแพงๆ2ลูก วางใส่ต่อเรอัลมาดริดครับ ไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1นะเป็นของแพงของดีใน EP 3 ศึกลาลิก้าประจำค่ำคืนวันพุธนี้อยู่ต่อชุดขาว คู่ต่อมา เช็คข้อมูลส่องพูลโดยแฮนดิแคปบียาร์เรอัลกับคิโรนา แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนเหมือนกันบียาร์เรอัลต่อปอปา คู่นี้นะถ้าเราย้อนไปในอดีตเนี่ยช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังเนี่ย ต้องบอกว่าคิโรนานี่คือขนมกรุบกรอบของบียาร์เรอัลเลยนะ เพราะโดยชื่อชั้นทีมเนี่ยบียาร์เรอัลเหนือกว่าใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ฤดูกาลนี้เห็น ภาพรวมอันดับและคะแนนในตารางแล้ว ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ ทีมหนึ่งน่าอยู่ในที่ที่อีกทีมหนึ่งอยู่ อีกทีมหนึ่งก็เหมือนกันน่าอยู่ในที่ที่อีกทีมหนึ่งอยู่มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ครับบียาร์เรอัลครับปัจจุบันอยู่อันดับที่12ของตาราง ซึ่งมันควรจะเป็นตำแหน่งที่คิโรนาอยู่ไหม นะมันควรจะเป็นตำแหน่งนั้นนะ บียาร์เรอัลลงเล่นไปแล้ว6เกมลีกปรากฏว่าชนะ2เสมอ1แพ้3ครับ มีอยู่7คะแนน สำหรับบียาร์เรอัล ส่วนทาง คิโรนา พวกเขาอยู่อันดับที่2ของตาราง อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ควรอยู่ไหมแต่ว่า ก็สูงเกินไปสำหรับบียาร์เรอัลนะถ้าสลับกันอ่ะ เพราะนี่อยู่รองจ่าฝูงเลยคิโรนา ที่สำคัญผลงาน6เกมลีกพวกเขาชนะ5เสมอ1ยังไม่แพ้ใคร มีอยู่16คะแนนเท่ากับบาร์เซโลนา เป็นรองแค่ประตูได้เสียแค่ลูกเดียวเท่านั้น นี่คือภาพรวมๆตอนนี้ของบียาร์เรอัลกับคิโรนา ส่องพูลด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายคาดการมองเกมคู่นี้ครับโดย ใน ช่องของราคาพู เจ้าปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอนะครับมองว่าเกมคู่นี้ น่าจะจบด้วยการเสมอกันไปว่าง่ายๆ เพราะช่องเจ้าบ้านปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องทีมเยือนก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย นะพูเลือกหน้าเดียวเลยคือโอกาสเสมอ แฮนดิแคปปอปาของบียาร์เรอัลปรากฏว่าวันนี้ ช่องเจ้าบ้านบอต่อปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับทั้ง5รายครบถ้วน ส่วนช่องบอลรองครับปรับลดลง4-1นะเชื่อใจบอลรองคิโรนามากกว่าสำหรับแฮนดิแคปปอปา เพราะนั้นซองพูดูแฮนดิแคปแล้ว ยังคงต้องเลือกข้างบอลรองอย่างคิโรนา เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 3 ศึกลาลิก้าประจำค่ำคืนวันพุธนี้นะครับรองคิโรนา เพราะฉะนั้นบทสรุป EP 3 2 คู่ในศึกลาลิก้า วางสายต่อเรอัลมาดริด และสวนรองคิโรนาใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 ศึกคาราบาวครับและ EP 2 ศึกกันโชครบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ